อ้ายสวนหมักม่วงพี่น้อง
ฉันไทยไปบ่
เอาทายเอียนเนี่ยนั่ง อ่ะ มาเด้อพี่น้องกดกดแล้วค่ะ
กดและติ record เลยบ่นี่
ค่ะพามาเบิ่งสวนบักม่วงอำเภอหยังก่อนนายนี่ กาฬสินธุ์ จังหวัดกาฬสินธุ์บ้างแน่พี่น้อง บักม่วงนี่แหม่ ป้าดย่างเบิ่งเลย มันสิกินแซ่บตัวนี่ นี่เด้อสิซื้อเด้อเด้อพี่น้องสิซื้อบ่เบิ่งแน่เบิ่งแน่เบิ่งแน่นี่ นี่แม่ ก็
สีม่วง
พันธุ์อะไรนะพอ
อะไรนะจักรพรรดิอะไรนะ
จักรพรรดิ โอ้จักรพรรดิจักรพรรดิ โอ้ยเบิ่งแน่เบิ่งแน่ มันเพิ่นมีหลายพันธุ์
อันนี้คนละพันธุ์ตัวนี้อันนี้เป็นอ่า
คนละพันธุ์ อันนี้คือสิแม่นพันธุ์อันน้ำดอกไม้มั้ง
อ่าน้ำดอกไม้แม่นค่ะแม่น
แม่นแม่นโอ้ยมาเบิ่งหม่องนี้ค่ะป๊าดเพิ่นปลูกได้งามอีหลีตัวนี้เบิ่งแน่เบิ่งแน่ อันนี้ก็พันธุ์เดียวกันกับอันนี้ล่ะพอ
ค่ะ
เบิ่งแน่เบิ่งแน่ค่ะพี่น้อง
ว้าว
โอ้ยหน่วยบักใหญ่หนึ่งเนาะ โอ้สิต้องอุดหนุนเพิ่นอีหลีตัวนี้ ดีดีดีเลยดีเลย สวนมะม่วงพี่น้องสวนบักม่วงอยู่ข้างกันถนนมิตรภาพนี่ล่ะเนาะพอเนาะกาฬสินธุ์นี่แหม้
โอ ยข้างอ่าทางไป สะพานเทพสุดา
โอ้แม่น
เส้นทาง อำเภอเมืองไปสหัสขันธ์
โอ้เบิ่งแน่เบิ่งแน่
ค่ะ
ต้นบ่ใหญ่ต้นบ่สูงซ้ำเลยต้นบ่สูงซ้ำเลย
ต้นต้นประมาณ สองเมตร สามเมตรบ่เกินนี้ว้าว
เบิ่งนี่พอเบิ่งนี่ นั่งใหญ่หน่วยใหญ่บ่นี่เอ้สิเอาหน่วยนี้ดีบ่
ค่ะ
เอ้บ่เอาเด้ที่เขาเจ้าซื้อเอ้
แล้วแต่ อาเด็ดเอาโลดล่ะ
เอ้สิเก็บของเอาเอ้เด้เออเอ้เอาหน่วยนี้หน่วยหนึ่งเลยเอ้เก็บของเอ้เลย
ค่ะ อืม
ตอนใดก็เสียเพราะว่ามักหน่วยมันแหม
ค่ะ
เด็ดแล้วเด้อ
พี่น่ะพี่น่ะต้นนี่
เออสิเด็ดเอาเด้อหน่วยใดก็สิเด็ดเอาเด้อ
อ้าพู้น
อืมบังแน่บังแน่ อันนี้มันพันหยังเนาะนี่
โลเจ็ดสิบบาทจะได้หน่วยใดเด็ดเอาเลยครับ
เอออันนี้มันพันหยังไง
น้ำดอกไม้น้ำดอกไม้แก่แล้วเด็ดเอาเลย
กินได้เป็นบ่ โอ้ยน้ำดอกไม้เดี๋ยวเด้อพอเอ้เบิ่งกันเด้อ เอ้เบิ่งไอ้ไอ้สิเลือกเอาหน่วยใหญ่ที่สุดเด้ อ๋อ น้ำดอกไม้ อืม โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาหน่วยนี่ดีบ่บ้างเนี่ยไปลงเท้าเท้าหลุดพอ น้ำดอกไม้น้ำดอกไม้ เอาหน่วยนี่พอ น้ำดอกไม้เอาหน่วยนี่โอ้ย หน่วยนั่นก็ใหญ่หน่วยนี่ก็ใหญ่หน่วยใดโอ้เอาหน่วย
สี่หน่วยกิโล
แม่นบ่ค่ะ
เอาเลยค่ะ ประมาณ
สี่หน่วยกิโลแล้วนั่งเนาะ เดี๋ยวเด้อ อีสิหักเอาทึกงามมาเลยนั่งอ่า สองหน่วยแล้วสองหน่วยแล้วเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อต้องหาอีก อันนี้พันน้ำดอกไม้ เดี๋ยวสิไปเอาเออเดี๋ยวสิไปเอาสีนั่นแหละพอ สีโอ้ยเบิ่งแน่นี่เบิ่งแน่
สีม่วง นี่เต็มอยู่นี่
พอพอ นี่แม่
นี่นี่
เอาหน่วยนี่ไปยังนี่
เอาแม่
หน่วยนี่แหละเนาะ
ไปเอาเมิดขวดนั่น
เอาเบิดขวดเลยบ่เอาเอาเบิดขวดเบิ่งแน่พี่น้องโอ้ย โอ้ย พ่อ
<laughs>
ผมจะเป็นหยังนี่
อืม
หวานบ่นอนี่ พ่อพอ หน่วยคืองามแต่พอ
บ่สมบูรณ์ บ่สมบูรณ์ค่ะ
เออผสมบูรณ์
มันเกิดอยู่หลายหน่วยโพด
แม่นบ่เออมามาทั้งที่
มันต้องเดี่ยว มันต้องเดี่ยวมันจั่งสิ
อยากเอาพันมังกรนี่แม่พอ นี่แม่พันมังกรนี่แม่พอโอ้ยห้ามดอกไม้ห้ามดอกไม้เฮาได้แล้วหน่วยหนึ่งเด้ออยากสิเอาพันนี่พอ อยากสิเอาพันนี่
ปีนเก็บเลยเหลือหน่วยใหญ่ๆนั่น
เพื่อเอาเลยเหรอพอ
หน่วยใหญ่ๆ
เดี๋ยวพอหน่วยนี้มันสิดีบ่มันใหญ่
ดีงามงามงามค่ะงาม
บ่บ่หน่วยนี้สิบ่ดีกว่าติโอ้บ่พอสีบ่งามหลังเอาหน่วยนี้เนาะพอเนาะ ปาดหน่วยใหญ่แต่พอเอาหน่วยนี้นะหรือว่าหน่วยนั่นพอ หน่วยใดดีหน่วยนี้เนาะ
นี่ละ นี่ละค่ะ เปิด
โอ้ยพี่น้องหน่วยนี้หนักเลย
พู้นน่ะ
หนักก็มูเลย เอาอันนี้ก็น้ำดอกไม้เด้นี่พอ
มามา
น้ำดอกไม้ น้ำดอกไม้เด้นี่ น้ำดอกไม้น้ำดอกไม้เดี๋ยวเด้อ อ่ะคิดว่าน้ำดอกไม้อีกหน่วยหนึ่งเนาะพอเนาะ
ค่ะ
เอาน้ำดอกไม้ น้ำดอกไม้อีกหน่วยหนึ่งเด้อ โอ้ เราแบบ พักแบบนี้นะอ่ะ ว้าว พี่น้องบ้างเนี่ยเป็นยังเอามาเย่ถือโชว์พี่น้องเฮาเนี่ย สามหน่วยสาม อ่าสามพัน
ค่ะ
เบิ่งแน่ บ่รู้ว่าไผสิแซ่บบ่กลับบ้านเนี่ยเฮาสิไปเฮ็ดน้ำจิ้มแล้วเฮาก็สิรีวิวให้พี่น้องเบิ่งเด้อค่ะเด้อ อ่ารีวิวให้พี่น้องเบิ่งว่า หน่วยใดแซ่บที่สุด
รสชาติเป็นจั่งใด
รสชาติเป็นไหนค่ะ มาอันนี้เดี๋ยว โอ้ยเดี๋ยวมาเห็นสวนดีใจ ขอบคุณค่ะ นี่ละเด้ออันอันอ่า เอ้าอันนั้นมันพันหยังนั่น
อันนี้เป็นแก้วครับ
อ๋อว่าเอา
แก้วบ้านเรา
เออว่าเอาดอกแก้วเนี่ยว่าเอาดอก
เกี่ยวบ้านเด้อจ้ะแซ่บเด้อนี่
ว่าเอาดอกพวกแก้วบ้านนี้บ้านป้ากับมี่ป้าเชียว
เจ้าสองเจ็ดเนาะ
สามหน่วย เกือบสามกิโล
อันนี้ห้าห้าสิบบาทครับโลละ
อืม โอเคโอเค
แพงแต่อันนี้ล่ะ
จ้าจ้าจ้ามันหวานบอหรือว่ามันต้องสมหรือต้องเข้าไปกินไหน
อันนี้ เนี่ยต้องรอให้มันสุกแบบเนี้ยครับ
ตีตีตีตะกร้ามันสุกประเภทตี
จะอร่อยมากเลยแม่
โอ้ยเนาะโอ้น้าเขาก็ไปเห็นหน่วยนี่
เอาเนยสุกใส่นำ
เด็ดได้เลยครับหน่วยหน่วยกระเด็ดได้เลยหน่วยนี้พร้อมซิม
อ๋อมันสีหวานมันมีมันหวานดีขนาดเลยสิ
ครับหวานแล้ว
เออเอาหน่วยนี่น้ำ
พร้อมกิน
น้ำเอาหน่วยนั่นเดี๋ยวไปน้ำมันหวานไปกินสุก ไปกินสุก
สี่หน่วย
แปดขีด
ลดราคาให้แน่
เอาครับเอาน้ำซีโร่
โอ้ย
แถมเครื่องกิโลอยู่ครับ
ถ้าสิถามว่าอันอันอยากได้นั่นก็พอ ว่าเอาสิ
ข้าวโพดติข้าวโพดอิหยัง
เออ
ห้าสิบครับ
ข้าวเหนียว
เรียงเรียงเรียง
สีเหลือง บ่กิน
หรือว่าเขาสิเอาไปต้มข้าวอีกว่าเอาว่าเอาเอาเอาตัวไหนลูกทั้งหมด คันบ่หวานเอาขึ้นมาทิมคันบ่หวานเอาขึ้นมาฟาดหัวเด้อ
ต้องแบบ พอได้อยู่ครับฟาดใส่ขี้ดินโลดเดี๋ยวฟาดใส่หัวถอด
เออโอเคฟาดใส่ถุง
ฟาดใส่หัวจะเจ็บแล้วเนาะ
จะเพิ่มให้หลายลูกเนี่ยเออเอาแค่พอ
อันนี้เอาน้ำโลนึงครับ
เอาเท่าไหร่ละทั้งหมด
ก็ได้เนาะ